ว่าสวดมาติกาอยู่ว่างหัน
ครับ กราบนมัสการปู่
งาน เออเจริญพรเจริญพรเป็นจังไดเลขวิ่งยังไงคือเขาคักแท้
โอ้ เข้าอยู่นี่ล่ะปู่สามเจ็ดเจ็ดสามน่ะสามศูนย์เจ็ดปู่น่ะ
เนี่ยมันก็เข้าอยู่แต่มันมันบ่ตรงตัวแล้วคันแบบนั้นนะ
โอ้เสียดายเนาะปู่เนาะ
มันบ่
เออก็บ่เสียดายดอกคันผู้ใดโอ้ยมันสิทนตัดบ่เนาะตัดเล่นก็ได้คันจะตัดก็ตัดบ่ยากหรอกว่าเอาศูนย์ถิ่ม
ครับ
เอาศูนย์ถิ่มได้วิ่งเจ็ดมันคือคักแต่ละนี้
วิ่งเจ็ดก็มีครับ
เขาจะคือเขาคักเขาแน่เขาทั้งข้างล่างข้างบน
ครับ
อืมทั้งบนทั้งล่าง
อืมเลขจังได๋คือเป็นจัง
ผู้ใดเจ็ดสามได้บนได้ล่างแล้วปู่
อันนี้ โอ้ยโพดไปดอกนี่มันก็ออกคือโพดมันก็น่าสิออกหกสี่หรือหกห้าไปจังซั่นก็ยังไคแน่ๆว่าโอ้ยออกป๊าดโธ่ว่ามันเป็นไห้ว่าเนาะ
บ่
ครับ
บ่ได้รุ่น
ล็อกเลขเด้นี่เขาล็อกคักๆ
<laughs> ล็อกแต่ยาเพิ่นถอปูว่าแตะเลขเฮาก็ไปเลขเฮาไปถือตัวล็อกเพิ่นอยู่ดอก
เออก็สิตัวล็อกเขาก็เลขวิ่งมันก็วิ่งก็วิ่งเจ็ดมันก็เจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับผม
มันก็สิมีคนถืออยู่ดอกเนาะเลขวิ่งเนาะ
สิมีผู้ถืออยู่ล่ะปู่สิมีคนถือเลขหลายเติบอยู่ผมว่า
เออคันเอาซื่อๆเด้อคันมันก้อนตลาดโอ้ยมันน่ะก็คือว่าแหละเนาะก็จักสิเอาถิ่มจังได
ครับ
ก็เสียดายบัดห่ามันขาดลาดออกมาศูนย์เจ็ดสามเฮ็ดจังได
ครับ
อันนั้นด้านเราบ่แม่นศูนย์ซะคันแม่นศูนย์ของมันสิคัก
แม่ออกทางผู้มีผู้ถือบ่ล่ะปู่เขาเจ้ามาจังหันเว้าสู่ฟังบ่
เอา มันไม่ออกเพิ่นก็ได้อยู่ดอกผู้ละสิบบาทห้าบาท
ครับอ๋อดีใจนำเพิ่นเนาะปู่
อืมก็ได้อยู่กรุงเทพก็ได้ร้อยเดียวนึงเพิ่นได้ร้อยเดียวนึงได้ไอ้ไอ้ได้เจ็ดสามสามเจ็ดนั่น
ครับ
มันก็ไปตัดเหรียญเอาว่าให้เพิ่นเอาศูนย์ถิ่มซะว่าซั่นเอาเอาซุมแถวหน้ามันว่าเอาศูนย์ถิ่มเด้อว่าซั่นมันก็ได้ได้อยู่
ผู้เพิ่นบ่มักศูนย์
ครับ ซ้ำ
เออผู้เพิ่นบ่มักศูนย์
ฟันเจ็ด ซ้ำปู่ฟันให้เจ็ดตัวเดียวล่ะปู่
เออก็เจ็ดก็ผู้ใดหาใช้ก็หาใช้ได้แล้ว
ครับ
เอาอันอันอันนี้สิให้สิให้ปล่อยให้อยู่บ่นี่
ปล่อยแล้วปู่ต่องวดเลยแล้วปู่
ก็ ต้องงวดปู่
เดี๋ยว เฝ้าเดี๋ยวเฝ้าลงคลิปเด้อให้นับ
เอ้าเป็นจั่งใด
ฮะบ่เดี๋ยวนี้ลงน่ะไปนี่
เริ่มอัดแล้วเด้ปู่
บันทึก
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวสิบอกดอก
ครับ
เอาเอาสิเด้อเตรียมเตรียมสมุดกาไว้อ่า
ครับ
เอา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 เริ่มเริ่มบัดเริ่ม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 
ครับผม
อุ้ยอันห้องห้องหลวงปู่ลึกลับเพิ่นเป็นจังไดล่ะไปหาเพิ่นได้ไป
ปู่ลึกลับบ่ทันได้ไปครับ
แล้วสิบ่ให้สิเอ้าไปละโทร
<laughs>
หยัง
เอาฟังเด้อบัดเด้อ
ครับ
อันเอื้อยโทรมาล่ะเอื้อยโทรมาตรงเทพเพิ่นไอ้เรียกวิ่งหลายเด้อเก็ดวิ่งเก็ดล่างเก็ดบน
ครับโอ้ผู้วิ่งได้ได้เงินเนาะปู่เนาะ
แม่นฟังเด้อบัดเด้อเอ้า เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
วิ่งตัวใดล่ะปูบ่วิ่งก้อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งวิ่งเดี๋ยวตั้งวิ่งเก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปด
อ้าวศูนย์ห้าแปดลงทีละ
ครับ
จ้า
ศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปด
ห้าแปด
เออสองห้าแปด
ห้าแปด
เรียนหาตัวเดียวโคโลได้งานนี่
วิ่งห้า
โอ้ปูฟันหาเรื่องว่านี่พี่น้อง
ห้า
เรียนหาตัวเดียว
<laughs>
คันนั้นคันคันคันมันวิ่งรูดเด้อได้รูดงวดนี้ก็ได้เงินอีกเลย
ครับ
อีกตั้งสองทางอีกเลย
ครับ
แต่วันนี้ปู่จะให้เอาถิ่มเด้อวัน ให้เอาแปดถิ่ม
อืม
เอา
เอาแปดถิ่ม ถ้าช่วยจะได้เลขสองตัวให้เอาแปดถิ่ม
แปดทีมกันเหลือเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าทอดแล้วปู
แมน นั่นละตัวมันเลยละ
สองตัว
เออนี่ละเฉพาะซุ่มสองตัวให้ให้ให้ไม่ออกเขียนสามตัวแล้วก็เขียนสองตัวลงน้ำเด้อ
ห้า
เออ จำได้ปะล่ะ
หนึ่งห้า
เออ
สองห้า
เอา ไล่มา
จ้า
ก็มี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 เก้าห้าศูนย์ห้าสิบห้าสองห้า
ครับ
เนี่ยแล้วก็วิ่งห้า
วิ่งหา
อืมวิ่งห้า
แปดเอาทีมที่ปูแปดน่ะ
ถิ่มอยู่แต่ว่าคันพูดอะไรสิว่าคันสิเอาเลขสองตัวก็คือเอาเลขแปดออก
ครับ
จับคู่สองตัวนี่เอาแต่เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
แม่น
ห้า
เออเออนี่ละถือกระซุ่มเนี่ยเขาเรียกเขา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 หางเลขแล้วเพราะว่าซุ่มนี้มันเลขฮะ
เข้าแล้วที่ปู
เขาแล้วเขาแล้ว ขึ้นฝันดีอยู่ดิ ฝันคืออยู่แต่ก็มันขับข่ายขับข่ายอยู่มันก็สิมีโค้งสุดท้ายให้ฟังอยู่แล้วก็ว่า
ครับเลขชุดนี้เป็นชุดคำนวณบ่ปู
ทั้งมันมันมาเกี่ยวดิความฝันนำเด้อ๋อฮะ
ฝันว่าจังไดล่ะครับผม
ฝันบางอันจังซี่พายเรือไปนำกันสองคนเนาะพายเรือไป ปลามันเต้นขึ้นเรือแหม ปลาดุกเต้นขึ้นเรือ
อืม
ปลาดุกมันโดดขึ้นทั้งเรือปั๊บโดดเอาหมอนผู้ไปนำว่าเอา ปลาจังได๋คือเต้นขึ้นเรือเฮาล่ะท่านว่าซั่นเอ้ามันขึ้นมามันดีแล้วว่าซั่น ก็เลยปู่ก็เลยว่าให้เอาให้เอาคันมันสิเล่นสามตัวก็คือให้เอาแปดยืนแต่คันมันเฮาเล่นสองตัวก็เอาแปดตัวไว้ทั้งหน้าก็แล้วก็ตัดแปดออกก็เล่นสองตัวบัด
ครับ
เขียนยังเขียนเขียนซุ่มเก้าหายัง
เก้าหาเขียนแล้วครับ
เก้าหา เออศูนย์ห้า
ห้า ห้า
เออเขียนไล่ไปให้มันครบบาดนี้คันเลขสามตัวก็คือเขียน เก้าเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้า
โอ้เอาแปดไปทั้งหน้าที่ปูบาทนี่สามตัว
เอาแปดไปทั้งหน้า
อืม
อืมครับ
มา
เอา
เออถ้าตัดสองตัวตัดออกมาให้แล้วซุ่มนั่นวะ
ครับ
มันจะว่าสีมันสิหลายตัวก็คือตัวตัวหนึ่งนั่นก็คือสิบห้ากับสองห้า
ตัวเน้น
แม่น
เออสิบห้ากับสองห้า
หนึ่งห้ากับสองห้าตัวเน้นกลับบ่ปู
อืม ห่วยกลับแล้วเนาะพอกลับกับมันก็ถ้ามันตับแตกเฮ็ดจังไดกลับแหน่เฮ็ดว่าก็ได้
กลับ
เออกลับแหน่
บาดนี้
เลขล่าง
ปู
ฮะฮะ
อันที่ปูบอกที่แรกนั่นเก้าห้าแปดศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสองห้าแปดเอาทิมบ่ปู
บ่เอาทีมเดียวเฮ็ดเป็นเลขสามตัวให้เขาไง
อ๋อ บัดนี้ ให้ให้ให้ว่าเฮามากลับซะเนาะเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดห้าสองแปดห้าบ่บาดนี้ปู
แม่นมันเป็นเลขตัวกลับแต่บ่อยากให้กลับหรอกเอาซุมนั้นเอาไปโตดไปซะ ให้เขาเจ้าโตดเอาพอไปเฮาเลขสองตัวยืนพื้นเลย
สองตัวยืนเพื่อน
อ๋อ
เออ
ตัวตรงสามตัวมี เก้าห้าแปดให้เก้าแปดห้าปู
มันมันตัวเดียวกันพอออกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เออ
แต่ว่าสำหรับปูมักมักเอาแปดไว้กลางหรือเอาแปดไว้ท้ายสามตัว
เอาแปดเอาแปดไปท้าย
เอาแปดไว้ท้ายเนาะ
อ๋อแปด
เออเอา
คือ
เออ
ที่แรก
ครับ
เพราะว่า
เออ
เว้าที่ที่หลังนี่มันเก้าแปดห้าศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งแปดห้าสองแปดห้าครับปู
อืม
เออ ถึงว่าไอ้
เอา
โทรศัพท์คือตอดตอดแตกแตกจังซี่
ได้ยินบ่ปู
ได้ยินอยู่แต่มันดังมันไปขึ้นจะรู้จะดิดไหม
ครับผมอยู่ไกลสัญญาณเลยปู
เอาอยู่อยู่ในบ้านหรืออยู่อยู่อยู่หม่องเฮือนเฮ็ดใหม่
อยู่เฮียนเฮ็ดไหมครับ
มันบ่หรือกันน่ะ
ทงหน้า
<laughs> อยู่ทงหน้าครับ
เออเพราะมันค่อยมีคลื่น
ครับ
เด้ข้านแล้วไปล่ะเฮือน
กำลังเทอยู่ปูเทได้ส่วนหนึ่งแล้วยังส่วนหนึ่ง
เออบาดนี้นั่งเรียกลางเด้อบาดเด้อ
เอาต่อไปเป็นล่างเด้อพี่น้องบ้านนี้
แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่ง
ล่าง
เออ
ล่าง
แปดหนึ่งกับเก้าสองอุ้ยบ่ผิด
อ๋อเก้าสอง
เออแปดหนึ่งกับเก้าสอง
แปดหนึ่งกับเก้าสองตัวว่าผิดบ่เอาบ่
เออมันก็แล้วต้องพอออกแล้ว
บ้าน
โอ้ยจะเสียเอาไปหลายได้สองมันสิหลายโหดก็ซ้ำนั่นน่ะ
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อครับ ปูหลงปากว่าหันเก้าหนึ่งว่าสั่น
นะ
เออเอาเขียนเขียนเขียนไปน้ำก็เจ้าเนี่ยแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งนั่น
<laughs> เขียนไปน้ำ
<laughs>
มันหลุดปุดไปหมดไป
สิวิ่งตัวใดล่ะปูล่างน่ะ
ฮะจะแล่นบ่
อ่าครับสิสิเน้นตัวใดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเก้าสองนี่
เออน้ำมันแม่นก็จะเรียนอยากให้เน้นเก้าสองกับแปดหนึ่งนะสองตัวเล่นเน้นเน้นสองตัวซะ
เอาเน้นสองตัวครับ
ตัวเด่นเลยนี่
อืม ไอ้คันไปหาลูกผู้ลึกลับบอกเขาเนี่ยเด้อ
บอกว่าจังไดปู
อันไฟไหม้ไฟไหม้มันบ่แม่นคือพี่ก็นั่งไปทะลุแล้วมันบ่แม่นโพง
ผีโพ่งบ่ปู
เออ <laughs> ผีโพง
แม่น
โอ้ยสิแม่นล่ะปู
แม่นอีหลี
ชาวบ้านแตกเวินๆมาบัดยามมื้อเช้ามาฮอดบ่มีไฟพอเม็ด
ผีโพงปูจะผีปูก็นั่งทะลุไปเบิ่งว่าเอ้า
อ่ะ
เท่านี้เห็นโพงเลยนั่นเนาะ
เออ
ปูต้องไปแต่ว่าไฟย่อยซาซาลงใส่หัวนี่ล่ะ
ผีโพง
โอ้คนที่พวกเราปู
นั่นแหละ มันว่านั่นแหละคือผีโพง
โอ้
นั่นล่ะพวกแต่หม่องปู่อยู่ก็ยังมี
ที่
โอ้
เห็นคือกันแต่แต่
เว้าเว้าเด้
อืม
คันเว้ากับเรามันแม่นไฟอยู่บ่ล่ะปู่มันแม่นแสงอิหยังล่ะกระจก
เออ นั่นน่ะ
กับ
เออ
อืม
เออ คือพากันไปบ่คือบ่พากันไปเบิ่งนี่ล่ะ
กล้าไปเบิ่งแล้วอยู่เลาะเมมพุ่นน่ะเลาะเป้าพุ่นน่ะ
เออ ระวังแต่ผีเฝ้าน่ะระวังที่ดีซั่นน่ะมันแล่นสูดคนเล็บผีเฝ้า
เพิ่นไปยามมื้อคืนผมบ่กล้าไปยามมื้อคืน
ยามมื้อคืนเราอยากให้ไปอั่นถ่ายเลาเถอะดิปู่
อ้าโธ่อย่าไปหาไปเด้ออย่าไปเด้อ
<laughs>
ตามที่สังเกตเบิ่งแถวๆนั้นนั่นบ่บ่บ่ค่อยไว้ใจปานใดเดะตามที่สังเกตฟังเสียงหางเสียงเลาเว้ามานี่
ครับ
นี่ออกมาต้นเพิ่นมาจังหันเพิ่นบอกฟังเป็นตาย้านตาย้านบ่ซิ
อืม
บ่ออกให้หาถ่ายรูปไปแหมสิเขาเจ้าเบิ่งในคลิปใน YouTube ไหม
ครับ
โอ้ยก็สมพอแล้วเรายกโทรศัพท์มาให้เบิ่งเบิ่งติล่ะปู่ว่าซั่น
<laughs>
เว้ยบ่เห็นดอก
เอาปู่ข้าน้อยขอย้ำตัวเลขนะปู่เด้อบาดนี้ทวนตัวเลขปู่
เออเอาเอาว่า
เอาแนวทางตัวเลขปู่นินดำให้ต่องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสามตัวบน
เออ
เก้าห้าแปด
เออ
ศูนย์ห้าแปด
เออ
หนึ่งห้าแปดสองห้าแปดแม่นบ่ปู่
แม่น
เลขวิ่งคือวิ่งหาตัวเดียวโคโลเนาะปู่
เออวิ่งหาเลย
ครับจับคู่สองตัวบนเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าตัดห้าแปดออกแม่นบ่ปู่
ตัดแปดออกคันบ่เอาเลขสามตัวตัดแปดออก
อันบ่เอาเลขสามตัวสองตัวคือตัดแปดออกเฮ้ยพี่น้องอยากเอาใส่กับสุดแท้แต่เนาะปู่เนาะ
เออ เออก็เอาใส่ก็เอาใส่มันก็เอายืนแต่แปดหาตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ
แต่ข้างหน้า
ครับคนสิเพิ่มเพิ่มแปดหาแต่ว่าปู่ว่าเราตัดออกพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่อยากตัดก็คือเขียนลงไปเลยนะครับ
แต่แต่ก็
สำหรับล่างบานี่ล่างปูบานี่
เออ เออ
แปดหนึ่งเก้าสองตัวหนึ่งหลงปากว่าผิดคือเก้าหนึ่งมันบ่ปู
เออเออหลงป่ากับเป็นได้คนก็ได้
เน้นสุดๆคือแปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งมันบ่ปูล่าง
เออแปดหนึ่งก็เก้าสอง
โอ้
แม่
ผู้ขาก็ว่าผิดอีกแล้วแปดหนึ่งกับเก้าสอง
เออแปดหนึ่งก็เก้าสอง
เอาปูกราบขอบพระคุณปูหลายๆครับ
เออฟังเด้อบัดนี้เลขสองตัวนั่นคันมันบ่ถิ่มแปดก็คือเป็นอันอ่าสองสองห้าแปดคันตัวบ่ถิ่มเด้ตัวมักๆคือติดห้าแปดไว้นำตัวหนึ่ง
โอ้
ติดห้าแปดไว้นำตัวหนึ่ง
สองห้าแปดนั่นบ่ครับ
อืมเลขสามตัวก็เขียนไว้เขาเจ้ารู้เดี๋ยวเขาเจ้าฮู้เองดอก
ครับ
ให้โตดเอา
ครับสองห้าแปดตัวตัวเน้นน้ำเนาะ
เออตัวนี้สองห้าแปด
กับหนึ่งห้าแปดบ่ปู โอ้เน้นแต่สองห้าแปดเท่านั้นตัวเน้นเลยนะครับ
หนึ่งห้าแปดกับหูละวะฮะ
ครับผม เอาเอา
เอาโทรศัพท์กับทุกกักคือกักเว้าหยังก็บ่ได้ยินกันหรอก
ครับ เป็นนั้นว่าสองห้าแปดก็แล้วกันเลข สามตัว
เออนี่นี่เอาคู่เดียวนั่นแหละนี่คู่เดียวนั่นแหละ
ครับผม
เพราะว่าหยังว่าตีปลามันโดดขึ้นเหือตัวนึงเป็นปลาดุกหรอกมันเป็นปลาคอ
ครับ
คันเป็นปลาคอปูว่ามันมีเกล็ดโลดตีมันเป็นปลาคอ
ครับ
มันเป็นปลาดุก อ่ามันก็เลยมั่นใจว่ามันสิมี เป็นคันมันแปดก็คือ เป็นสองหนึ่งสองห้าแปดสองแปดห้าสองห้าแปดอะไรสันนะ
ครับผม
เพราะว่าเหือมันเหือเหือก็คือห้า
ครับ
เหือคือห้า บัดนี้คนสองคน ขี่เหือไปปลาโดดขึ้นเหือ
ครับ
มันมันเป็นปลาคอมันเป็นปลาดุก นี่เขาพูดว่ามันจะเป็นแปดคันเป็นแปดอยู่ก็คือเป็นสองห้าแปด
ครับผม
เอ้านี่ซ้ำนี่ละมันบ่หยังหลายดอกล่างก็คือจังนั้นละ
ครับผม
เดี๋ยวจังฟันโค้งสุดท้ายไหมเพราะว่าโค้งสุดท้ายมันก็ยังอีกหลายมืออยู่
ครับผม
มันมันก็งามอยู่ที่ละเลขอะไร
งามอยู่กูงามอยู่เลขชุดนี้งามมากเลย
เออแล้วก็วันอีกอย่างหนึ่งเนาะมันก็ออกถึงมืออะไรละบาดเนี่ย
จักว่าได้เป็นปฏิทินอยู่ปูจักวันหยัง
เลขของ มันมันที่มันเสาขังขึ้น เสาขังขึ้นเออเลขเลขบ่ค่อยสูงดอกบ่ออก
ครับ
อันข้างแรมมันจะสูง เอาเอาเอาทำนี่ละท่านนะเดี๋ยวยังพอกันไหม
ครับกราบขอบคุณปู่หลายๆครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ
อ่าอยู่ดีที่แห้งเด้อบันเด้อบันเอาเอา
สาธุสาธุ